สุดยอดเลยค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้สิพามากินนะคะ มีตำใส่ขนมจีนนะคะ แล้วก็ตำปลาหมึกจ้ะ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ เบิ่งดูน้ำ เริ่มตำละ เดี๋ยวเฟรมจะราดเลยเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะคะ กลิ่นหอมยั่วยวนมากนะคะ สิมีนะคะ อันนี้เส้นขนมจีนจ้า ผักก็จะมีหน่อไม้ต้มใหม่ๆ จ้ะพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเนาะ มีหน่อไม้ใหม่ๆ นี่แม่น้องเฟรมต้มมา แล้วก็มีผัก แล้วก็เป็นได้เลยพี่น้องป้องปายสู่คน จะบ่ได้เห็นอันนี้ สตอจ้า สตอโรยได้จ้ะพี่น้อง กระเทียมโทนดองนะคะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะทุกคน มาเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็รากซูจ้ะ แล้วก็ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มะเขือพวงนะ ขนมจีนเส้นนุ่มๆ จากขนมจีนเฟมมี่นะคะ แซ่บๆ มาเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน มากินนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ นัวๆ นะคะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เฟรมจะเอาตัวใหญ่ที่สุดนะคะพี่น้อง หน่อไม้หวานแฮงจ้ะ แม่เอามาค่ะ หวานมาก กรอบกรึบมาก มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน อร่อยมาก อื้อหือ โคตรแซ่บเลย ลืมจ้ะพี่น้อง ลืมแคบหมูกรอบๆไปจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ๊ย แซ่บมาก สะตอ ต่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำเยิ้มๆเลยจ้ะ คันคอจ้ะ อาหารเส้นแซ่บๆ พี่น้องเยิ้มแฮง สุดยอดเลยค่ะ ครับ แคบหมูกรอบๆ จ้ะ มะแข้งเลยจ้ะพี่น้อง หรือมะเขือพวง ขนมจีนมาใส่ แซ่บ ปลาหมึกลงจ้ะ หวานมาก หน่อไม้หวานแฮงจ้ะพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่งเผ็ดนะ ไปนำกันเลยจ้ะหน่อไม้ ค่ะ ใส่มือเลยจ้ะพี่น้อง อร่อยสุดๆ อร่อยมากนะคะ ห่อนมาจากพี่น้องชั่วโมงนะ ว่า อากาศเย็นอยู่จ้ะแต่มื้อนี้นั่งรีดผ้าเมื่อมือเหมือนเลย หน่อไม้มา อือหือ ครับ ที่หนึ่งในใจคุณเลยนะคะ หน่อไม้หวานแห้งๆพี่น้อง ต้มมาห่อนๆเลยจ้ะ อันนี้คือ คาบแรกของน้องเฟรมนะคะน้องเฟรมกินข้าววันละหนึ่งคาบข้าววันละหนึ่งคาบ เลือกกับพี่น้อง ผู้ใดน่ะ ผู้ใดมา
ยัง
ผู้ใด
ยัง
ฮะ ยัง มากินตำบักหุ่งกัน
เลย
แซ่บแห้งเลยพี่น้อง แคบหมูทอดเองเลยพี่น้อง แคบหมูหนูเฟรมนะคะอร่อยมาก ใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง ว้าย แซ่บนัวมากค่ะ ขนมจีนลงไปค่ะพี่น้อง โอ้โห แบบเข้มข้นแฮง แซ่บแฮง สะตอ โอ้ย สุดยอดจ้ะ แซ่บแฮง แซ่บแฮง อร่อยมาก ทุกคน สะใจมากเลยเนาะ ค่ะพี่น้องป้องปายสู่คน จั่งใดน้องเฟรมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel ด้วยนะคะ มื้อนี้น้องเฟรมต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย